สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์คำนวณตัวเลขทุกทุกท่านเลยนะครับ มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับกับสูตรร้อยมาลัยให้โชค นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ ให้โชคทุกคนนะครับใครที่นำเลขสรุปที่ผมได้ฟันธงให้นะครับไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีเลขห้าเจ็ดอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ใครที่นำ เลขสรุปที่เราฟันธงให้ไปเสี่ยงโชคก็ถูกกันทุกคน นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาทบทวนให้ดูอีกครั้งหนึ่งกับสูตรตัวนี้ นะครับเรามาดูว่าเจ็ดห้าเจ็ดนะครับที่ไปที่มาเลขเป็นยังไงนะครับตามสโลแกนของช่องเรานะครับเลขทุกตัวต้องมีที่ไปที่มานั่นเอง นะครับทุกคนสามารถคิดและก็ทำเองได้นะครับ และช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านนะครับไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหรือว่าลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ห้ามนำไปเล่นการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายทุกชนิด นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับวิธีการคิดสามตัวนะครับเรามาย้อนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาดูวิธีการคิดการคำนวณนะครับเรามาดูเลขสรุปก่อน นะครับเรามาดูเลขสรุปวันที่สามสิบธันวาคมนะครับหลายๆท่านอาจจะคิดไม่ค่อยเป็น คำนวณไม่ค่อยเก่ง หลักร้อยที่เราฟันธงให้จะเป็นเลขหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ และนี่เป็นโครงสร้างตัวเลขนะครับแต่ถ้าใครดูคลิปจบนะครับจะมีวิธีตัด หลักร้อยนะครับจะมีแค่ตัวเดียวที่เราเลือกออกมานะครับแล้วเลขกลุ่มนี้นะครับจะมีแค่สามชุดที่เราคัดออกมา เดี๋ยวจะทำให้ดูในขั้นตอนต่อไป นะครับ ทีนี้ถ้าใครดูแล้วไม่เข้าใจนะครับสงสัยนะครับวิธีการคิดการคำนวณทุกอย่าง เราสามารถแอดไลน์มาปรึกษากันได้ตามเบอร์นี้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม นะครับเรายินดีให้คำแนะนำทุกท่าน นะครับ หรือใครสะดวกโทรก็โทรได้นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับโทรมาคุยกับผมโดยตรงได้ นะครับถ้าดูตรงไหนไม่เข้าใจนะครับ ผมจะทำให้ดูสักสองงวดนะครับสักสองงวดสามงวดนะครับให้พอเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวเรามาสรุปวันที่สามสิบธันวาคมนะครับ เลขส่งท้ายปีเก่านะครับเราจะดูว่า มีเลขตัวไหนบ้าง นะครับใครที่รับชมในงวดที่ผ่านมาก็ลองฝึกคิด ลองทบทวนให้ดูตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะทำจากวันที่สิบหกพฤศจิกา สิบหกพฤศจิกาเลขที่ออกคือเก้าเก้าศูนย์กับหนึ่งสี่นั่นเองนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับเราจะมีเลขนำโชคอยู่ตัวหนึ่งที่เราต้องตั้งทุกหลักนะครับก็คือเลขห้านั่นเอง นะครับเลขห้าตั้งทุกหลักเลยนะครับ ตั้งแบบนี้ แล้วเราก็ตั้งบวกไว้ ตั้งบวกไว้นะครับ นี่เป็นเลขนำโชคของเรานะครับตั้งทุกหลักเลย เลขห้า เลขห้าแล้วก็เลขห้านะครับ ทีนี้ไปดูจุดที่เราต้องใช้ในการคำนวณนะครับที่จะนำมาบวกกับเลขนำโชคของเรานะครับ ไปดูที่หลักร้อยก่อน ให้ทุกคนวงไปที่หลักสิบ สองตัวล่างรัฐบาล นะครับแล้วดูเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับให้ดูที่หลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับบวกกัน ตำแหน่งหลักสิบตำแหน่งหลักร้อยนะครับใช้จุดนี้ตลอด ไปดูหลักสิบบ้าง นะครับหลักสิบให้วงไปที่ หลักร้อยครั้งที่สอง ของเลขหน้านะครับตัวนี้บวกตัวเองเข้าไปด้วย นะครับและอีกจุดหนึ่งไปดูหลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง นะครับใครที่ดูงวดที่ผ่านมานะครับหวังว่าจำได้นะครับจุดนี้แหละที่เราคิดคำนวณให้ถูกงวดที่ผ่านมานั่นเอง หลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับวงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของฝั่งเลขหน้า ทีนี้วิธีการตั้งตัวเลขนะครับให้ทุกคนนำเลขหนึ่งตัวนี้มาตั้งข้างหน้า สี่บวกสองได้หกตั้งแบบนี้ นะครับเลขห้าเป็นเลขนำโชคนะครับอยู่ตรงกลางนะครับสามบวกสามได้หก ตัวนี้เลขหนึ่งมาตั้ง เลขห้ากับเลขสองนะครับมาตั้งได้เลยนะครับห้าแล้วก็สองนั่นเอง วิธีการบวกร้อยมาลัยให้ทำแบบนี้ นะครับวิธีการบวกร้อยมาลัยนะครับ ให้เราบวกให้เหลือตัวเดียวนะครับให้เป็นเลขห้าเป็นตัวกลางนะครับหนึ่งบวกห้าจะได้หกนะครับ ห้าบวกหก สิบเอ็ดคือหนึ่ง แล้วเอาหกกับหนึ่งนี่บวกกันได้เจ็ด แล้วเพิ่มเป็นแปด เก้า ศูนย์และก็หนึ่งแบบนี้ นี่คือตำแหน่งหลักร้อยในงวดถัดไปนะครับหกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งได้หก บวกกันได้เจ็ดนะครับเจ็ดเพิ่มเป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งอันนี้จะเป็นหลักสิบ นะครับหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับได้สิบคือศูนย์นะครับห้าบวกสองได้เจ็ดนะครับบวกกันได้ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งแล้วก็สองนั่นเอง นะครับ หลักร้อยมีห้าตัวหลักสิบมีห้าตัวหลักหน่วยมีหกตัวนะครับจะมากกว่าตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้วิธีการคัดตัวเลขนะครับ เพราะว่าโครงสร้างตัวเลขตัวนี้ถ้าเราจับคู่กันเนี่ยมันเยอะมาก นะครับวิธีการตัดตัวเลข เราจะไปดูที่ หลักหน่วยก่อนนะครับ เราตั้งเลขนำโชคเข้าไปไปทุกหลักเลยนะครับเลขนำโชค เลขห้า เลขห้าตั้งไว้แบบนี้ นะครับ หลักหน่วยตัวที่เราต้องตัดนะครับตัวที่จะบวกกับเลขห้าเลขนำโชคตัวนี้นะครับให้ดูตรงนี้ ให้ดูที่หลักพันกับหลักร้อยนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งไปดูหลักหน่วยครั้งที่สอง นะครับมีปากกากระดาษก็จดตำแหน่งเอาไว้นะครับเวลาไปทำเองจะได้ทำง่าย นะครับปากกาสีแดงจะเป็นตัวหลักนะครับส่วนตัวปากกาสีน้ำเงินจะเป็นตัวตัดนะครับส่วนเลขห้าเลขนำโชคนะครับเรารู้แล้วต้องตั้งทุกหลักนะครับ เจ็ดบวกเก้าสิบหก หกบวกหกได้สิบสองนะครับ ให้เอาเลขสองมาตั้งตรงนี้ นะครับมาตั้งบวกกับเลขนำโชคนะครับสามจุดนี้รวมแต้มกันนะครับ บวกได้เท่ากับเลขเจ็ด เมื่อเราได้เลขเจ็ดแล้วนะครับ วิธีการเลือกตัวเลขนะครับให้มาดูที่ เลขทั้งหมดนี้นะครับอย่างเลขเจ็ดตัวนี้เป็นเลขคี่เหมือนกันนะครับนี่คือเลขที่เราเลือกออกมา เลขเก้า แล้วก็เลขหนึ่ง เลขคู่เราไม่เอา นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเลือกถ้าเป็นเลขคู่เราเลือกเลขคู่นะครับสรุปแล้วหลักสิบที่เราเลือกออกมานะครับอ่าไม่ใช่ครับหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยที่เราเลือกออกมาคือเจ็ด เก้า หนึ่ง เราก็มาตั้งรอยนะครับเจ็ด เก้าแล้วก็หนึ่งแบบนี้ นะครับตั้งรอไว้เลยนะครับเจ็ด เก้า หนึ่ง นะครับทีนี้เราจะไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้นะครับขาดหลักร้อยกับหลักสิบนั่นเอง หลักร้อยกับหลักสิบนะครับเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวนะครับ เราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวนะครับฟันธงตัวเลขนะครับ อย่างหลักร้อยงวดนี้นะครับ บวกกันได้ห้ามาวาง นะครับส่วนหลักสิบบวกกันได้เก้า วิธีบวกก็คล้ายๆกันนะครับ ห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับพอได้ศูนย์แล้วนะครับให้ทุกคนนะครับเพิ่มไปห้าแต้มจะได้เท่ากับเลขห้า นะครับมีแค่สองตัวนะครับวิธีการตัดนะครับ ห้าบวกเก้า สิบสี่ นะครับสี่บวกไปห้าแต้มก็จะเป็นเลขเก้านั่นเองนี่คือตัวตัด วิธีการตัดตัวเลขง่ายๆนะครับเราก็มาดูตัวที่ซ้ำกันออกมาระหว่างแถวนี้กับแถวนี้นะครับตัวนี้ไปคัดออกมานะครับตัวที่ซ้ำกันที่เราเห็นคือเลขศูนย์นะครับจะมีแค่ตัวเดียว ฟันธงไปที่หลักร้อย ตัวที่ซ้ำกันจะเป็นเลขเก้า ฟันธงไปที่หลักสิบแค่นี้เอง นะครับเราก็นำศูนย์ เก้านะครับไปวางข้างหน้ากับเลขหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นั่นเอง ไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กัน นะครับเราคิดจากวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับออกวันที่หนึ่งธันวานะครับศูนย์ เก้า เจ็ด นะครับใครที่ดูงวดที่ผ่านมาคงจำได้นะครับกับสูตรนี้นะครับศูนย์ เก้า แล้วก็เจ็ดเรามาทบทวนให้ดูอีกรอบหนึ่ง แบบนี้ นะครับงวดถัดไปนะครับเราเราจะไปเสี่ยงโชคนะครับไปซื้อลอตเตอรี่อีกเราก็ไปจดข้อมูลตามกองสลากออกมาให้ถูกต้องนะครับครั้งที่หนึ่งที่สองเรียงให้ถูกต้องแค่นั้นเอง นะครับเราก็นำเลขนำโชคมาตั้ง ก็คือเลขห้านั่นเองนะครับตั้งทุกหลักเลยนะครับเลขห้า แล้วก็ตั้งบวกไว้ ตั้งบวกไว้แบบนี้นะครับ จุดที่หลักหน่วยนะครับเอ่อไม่ใช่หลักร้อยนะครับให้วงไปที่หลักสิบสองตัวล่างรัฐบาลที่เดิมนะครับ แล้วก็หลักร้อยครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกกันเลขหน้า ใช้จุดนี้ทุกงวดนะครับ หลักสิบวงไปที่ หลักร้อยครั้งที่สองบวกตัวเองเข้าไป ของเลขหน้านะครับแล้วอีกจุดหนึ่งไปดูหลักหน่วยครั้งที่สองตัวนี้ของเลขท้ายนั่นเอง นะครับนี่คือจุดสำคัญนะครับต้องจำไว้นะครับ งวดวันที่สามสิบธันวาคมนะครับหลังจากออกไปแล้วเราก็วงไปที่จุดนี้แต่เราไม่รู้นะครับว่าออกตัวไหนนะครับเราก็วงไปจุดนี้จุดนี้แล้วบวกทำได้เลย นะครับไปเสี่ยงโชควันที่สิบเจ็ดมกราคมคือปีหน้านั่นเองนะครับ หลักหน่วยแล้วก็วงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าแบบนี้ หลักแสนจะมีแค่สองจุดแต่จำง่าย หลักหน่วยนะครับมีแค่สองจุด เลขเก้ามาตั้งนะครับสองบวกห้าได้เจ็ดนะครับ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ก็มาตั้ง เลขสองมาตั้ง ตัวนี้บวกตัวเองเข้าไปนะครับอย่าลืม ตัวนี้เลขสองมาตั้งตัวนี้เลขห้ามาตั้ง เราก็บวกร้อยมาลัย นะครับอาจจะพูดผิดไปบ้างก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเก้าบวกห้า สิบสี่นะครับ ห้าบวกเจ็ด สิบสอง ได้หกนะครับหกเพิ่มเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าแล้วก็เป็นศูนย์นี่คือหลักร้อยในงวดถัดไป นะครับเดินในครบห้าตัวนะครับศูนย์บวกห้าได้ห้านะครับห้าบวกสองได้เจ็ดนะครับบวกกันได้ สองนะครับสองเพิ่มเป็นสาม สี่ ห้าและก็หกนี่คือหลักสิบ หลักสุดท้ายหลักหน่วยสองบวกห้าได้เจ็ดนะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์และก็หนึ่งแล้วก็สองนะครับให้ครบหกตัวนะครับหลักหน่วยจะมากกว่าตัวหนึ่ง นะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปวิธีการตัดตัวเลขนะครับอันนี้เป็นโครงสร้างนะครับ โครงสร้างตัวเลขจับคู่กันก็เยอะอยู่นะครับคงจะไปเสี่ยงโชคไม่ได้นะครับ เราต้องหาตัวช่วยนะครับเราตั้งเลขนำโชคเข้าไป นะครับไปดูที่หลักหน่วยก่อนนะครับเลขมันมีตั้งหกตัวนะครับเราเอาจะออกครึ่งหนึ่ง เราก็วงไปที่เดิมนะครับหลักพันหลักร้อย รางวัลที่หนึ่งแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้านั่นเอง สามจุดนี้รวมแต้มกันนะครับหนึ่งบวกศูนย์บวกห้าได้หกนั่นเองเอามาวางบวกกับเลขนำโชค พอบวกกันจะได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดก็คือหนึ่งนั่นเอง นะครับก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเลขหนึ่งนี้เป็นเลขคี่นะครับเลขที่เราคัดออกมาคือเจ็ด เก้าแล้วก็หนึ่งก็คือเลขคี่เหมือนกันนั่นเองเลขคู่เราก็ไม่ต้อง เอามาจับ นะครับสรุปแล้วนะครับงวดถัดไปเราฟันธงเลขเจ็ด เก้า หนึ่งไปที่หลักหน่วยเจ็ด เก้าแล้วก็หนึ่งแบบนี้ ทีนี้เราไปเลือกหลักร้อยกับหลักสิบมาอย่างละตัวนะครับเอามาวางข้างหน้านะครับ จุดนี้ละสำคัญมากนะครับหลักร้อยบวกกันได้สองนำมาวาง นะครับหลักสิบบวกกันได้ห้านำมาวางนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็บวกคู่เข้ามัน เจ็ด เจ็ดบวกห้าก็จะได้เท่ากับสิบสองก็คือสองนี่คือตัวตัดฝั่งนี้ ได้สิบคือศูนย์ ศูนย์บวกห้าก็ได้เท่ากับเลขห้านี่คือตัวตัดสักหลักสิบนั่นเอง นะครับเพราะถ้าเกิดเราไม่ตัดเอาเลขทั้งหมดไปวางเนี่ยเยอะมาก นะครับเยอะมากนะครับ ตัวที่ซ้ำกันนะครับอย่างหลักร้อยงวดนี้ก็จะเป็นเลขเจ็ดนั่นเอง ฟันธงไปที่หลักร้อย นะครับ หลักสิบที่เราเห็นจะเป็นเลขห้า นะครับฟันธงไปที่หลักสิบนั่นเอง นำไปจับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้คือเจ็ด เก้า หนึ่งก็จะเป็นเลข เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด แล้วก็ห้าก็คือเลขตัวนี้นั่นเองที่เราฟันธงออกมานะครับ เลขสามคู่นะครับทุกงวดเลยนะครับไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กัน หนึ่งธันวาออกสิบหกธันวางวดนั้นนะครับงวดที่ผ่านมาออกเจ็ด ห้า เจ็ดนั่นเอง นะครับลองไปทำดูนะครับทำตามที่ผมแนะนำนะครับก็จะได้แบบที่ผมทำนี่แหละ นะครับถ้าเราตัดถูกต้องนะครับเจ็ด ห้าแล้วก็เจ็ดนี่คือเลขที่ถูกนั่นเอง นี่คือเลขที่ถูก นะครับ ทีนี้ตัวเลขจะเหลือแค่สามชุดแบบนี้ได้ทุกงวดนะครับแต่เราต้องรู้จุดนี้ นะครับเราต้องรู้จุดนี้ สูตรตัวนี้นะครับผมได้จัดทำนะครับเป็นวิธีการคิดการคำนวณนะครับผมจะส่งให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ชักชวนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดนะครับอยากคิดเป็นทำเป็นนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองผมจะส่งไปทั้งหมดแบบนี้แหละ นะครับจะบอกวิธีคิดตัวนี้ไปด้วยนะครับตัวนี้ไปด้วยนะครับเลขจะได้เหลือแค่สามชุดแบบนี้ นะครับ ใครสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับแอดไลน์มาหาผมได้นะครับตามเบอร์นี้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม นั่นเองเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ของทางช่องเรานะครับ หรือใครอยากจะโทรก็โทรได้เช่นกันเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับโทรมาคุยกับผมได้ ยินดีให้คำแนะนำทุกท่านนะครับอยากคิดเป็นทำเป็นอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับอยากถูกแบบนี้ ก็ทักทายเข้ามานะครับ เอาละเรามาดูงวดหน้ากันนะครับ เรามาดูว่าวันที่สามสิบธันวานะครับอันนี้คิดให้ดูก่อนออกเลยนะครับงวดส่งท้ายปีเก่านะครับเรามาดูว่าคิดได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับอันนี้ออกไปแล้วนะครับเจ็ดห้าเจ็ดเราก็ตั้งเลขห้า เลขห้าจะเป็นเลขนำโชคของเรานะครับตั้งเลขห้า ตั้งเลขห้า นะครับจุดที่ต้องคำนวณใช้จุดเดิมนะครับไปดูหลักร้อยก่อนวงไปที่หลักสิบ สองตัวล่างรัฐบาลนะครับแล้วก็หลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าตรงนี้บวกกัน นะครับไปดูหลักสิบบ้างนะครับวงไปที่หลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้า บวกตัวเองเข้าไป อีกจุดหนึ่งไปดูหลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับให้เราดูที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็ไปดูที่หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า นะครับหลักหน่วยจะจำง่ายหน่อยนะครับมีแค่สองจุด เลขแปดมาตั้งนะครับดูดีๆนะครับนี่คืองวดหน้านะครับเลขแปดมาตั้งนะครับ ตรงนี้สี่บวกสี่ได้แปดนะครับตรงนี้เลขสี่มาตั้ง สามกับแปดนะครับมาตั้งได้เลยนะครับ สาม แปดนะครับ เราบวกร้อยมาลัยนะครับ บวกร้อยมาลัยอย่าลืมนะครับเลขห้านี้เป็นเลขนำโชคต้องตั้งทุกหลักนะครับ แปดบวกห้า สิบสามนะครับห้าบวก เอ่อห้าบวกแปดก็สิบสามเช่นกัน หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับนี่คือหลักร้อยวันที่สามสิบธันวานะครับ แปดบวกห้า สิบสามนะครับห้าบวกสี่ได้เก้า ได้สองนะครับสองเพิ่มเป็นสามนะครับสามเพิ่มเป็นสี่เป็นห้าแล้วก็เป็นหกนี่คือหลักสิบวันที่สามสิบธันวาคมนะครับ แปด สามบวกกันได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หกนี่คือหลักหน่วยนะครับมีทั้งหมดหกตัวนะครับ จดไว้ดูได้นะครับนี่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยวันที่สามสิบธันวาคมงวดที่จะถึงนี้นั่นเองส่งท้ายปีเก่านะครับ ทีนี้หลักหน่วยนะครับเราจะเลือกตัวไหนดีนะครับเลขหกตัวนี้ เราก็ตั้งเลขนำโชคเข้าไป นะครับตั้งเลขนำโชคเข้าไป เลขนำโชคตั้งเข้าไปนะครับ เราก็ไปดูที่จุด หลักพันกับหลักร้อย นะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้านั่นเอง สามจุดนี้รวมแต้มกันได้เท่ากับสิบสามนะครับนำมาวางบวกกับเลขนำโชคของเรานะครับเวลาบวกแล้วนะครับงวดนี้จะได้เท่ากับเลขแปด นะครับได้เลขแปดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเลขคู่ออกมานะครับสอง สี่ หกนะครับเลขคี่ตัดออกไป นะครับถ้าไปออกเลขคี่ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับแต่ตามสูตรแล้วนะครับน่าจะเป็นเลขคู่นะครับเพราะว่าสูตรนี้ยังไม่ผิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับวันที่ สามสิบธันวาคมนะครับเราตั้งเลขสองรอได้เลยนะครับสอง สี่แล้วก็หกในตำแหน่งหลักหน่วยนั่นเอง นะครับในตำแหน่งหลักหน่วยนั่นเองนะครับสอง สี่ หก นะครับทีนี้หลักร้อยล่ะ หลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียวนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์หลักสิบเช่นกันสอง สาม สี่ ห้า หกเราจะเลือกตัวไหนดี ตัวนี้จะเป็นตัวเลือก ตัวนี้จะเป็นตัวเลือก ตัวไหนบวกกันมาวางตัวไหนบวกกันมาวาง บวกได้เท่าไหร่เพิ่มห้าจะมีตัวหนึ่งนะครับ จะมีตัวเดียวนะครับที่ซ้ำกัน เรานำมาวางข้างหน้า นะครับ ก็จะเป็นเลขสามตัวสามชุดนะครับไปเสี่ยงโชคงวดวันที่สามสิบธันวาคมนั่นเอง นะครับก็อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ที่มาทำตรงนี้นะครับเราไม่ได้มาชักชวนแนะนำให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดนะครับสูตรตัวนี้เราส่งคัดส่งให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับผม อันนี้เราคิดให้ดูก่อนออกนะครับถ้าจับคู่กันก็จะเป็นแบบนี้ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นี้จะเป็นหลักร้อยนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หกก็เป็นหลักสิบ หลักหน่วยก็สอง สี่ หกที่เราเลือกออกมานะครับถ้าใครมี กำลังที่จะเสี่ยงโชคนะครับตรงนี้ได้ก็ลองพิจารณาดูนะครับเลขทั้งหมดตรงนี้ นะครับแต่ถ้าใครรู้ว่าเลขสามชุดภายในนี้จะเป็นตัวไหนนะครับ ก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม นะครับแอดไลน์มาหาเราได้ นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับโทรได้เช่นกัน นะครับเรายินดีคำปรึกษาแนะนำทุกท่านที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่ นะครับส่งให้ทุกคนนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับวันที่สามสิบธันวาคมนะครับเรามาดูว่าเลขกลุ่มนี้ชุดไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับผม อยากได้สูตรไปคิดเองก็ทักเข้ามานะครับสูตรที่ส่งไปก็จะมีรายละเอียดคำอธิบายทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับคิดเองทำเองได้ทุกงวดนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามช่องของเรามาโดยตลอดนะครับ ส่งท้ายปีเก่านะครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม ช่องของเราไว้นะครับสูตรดีสูตรเด็ดนะครับเลขสรุปแม่นๆมีมาแบ่งปันทุกงวดไป นะครับ ท้ายสุดแล้วก็สุดท้ายนะครับต้องกล่าวคำว่าโชคดีนะครับไม่เจ็บและก็ไม่จนนะครับสวัสดีครับ